อย่างที่น้องๆรู้นะครับว่าการมาของ perk นี้เนี่ยผสานและถักทอของเจ้าเวกนาการมาของ perk นี้เนี่ยทำให้เกิด build ใหม่ๆ build ที่เล่นสนุกสนุกขึ้นมาหลาย build มากๆนะครับ build แปลว่าอะไรก็คือการจัด perk 4 perk เนี่ยจัดยังไงให้มันเข้ากับ perk นี้มันจะมาผสานกันยังไงมันจะมาทำให้การเล่น killer ตัวนั้นๆเนี่ยสนุกแค่ไหนและตอนนี้เนี่ยผมมี build ที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเล่นมันๆกันได้ครับผมใช้ perk ของเจ้าเวกนาทั้ง2 perk เลยนะครับนั่นก็คือผสานและถักทอและแน่นอนนะครับว่าเอามา combo กับตีของตกตีของตกไม่พอนะครับผมเอา perk ของเจ้าเวกหน้ามาอีกอันก็คือโอหังทมิฬนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าเจ้า The Legion เนี่ยเวลาที่มันยิ่งได้แบบกระโดดหน้าต่างไปจิ้มคนเวลาไล่คนแล้วกระโดดหน้าต่างไปตามไปจิ้มเนี่ยถ้าเกิดมันแบบเขาเรียกว่าข้ามหน้าต่างไวแค่ไหนมันก็มีโอกาสที่ได้จิ้มเซอร์ไวแค่นั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ perk นี้เนี่ยเวลาที่เจ้า The Legion คลิกขวาอยู่เนี่ยมันทำให้มันข้ามหน้าต่างไวขึ้นอีก 25% นะเรียกได้ว่าไม่รู้จะไวขนาดไหนละคือแบบโคตรจะไวเลยไวสุดๆเลยนะฮะอันนี้ไป combo กับ The Legion แล้วก็ตีของตกเนี่ยเราเอา perk ไปไม่พอครับผมจะเอาสมุดเก็ตภาพที่ขโมยมาเอาไปด้วยนั่นเองนะครับเวลาที่เราจิ้มเซอร์คนที่1เนี่ยของจะยังไม่ตกนะฮะ item ในมือจะยังไม่ตกแต่ว่าคนที่2คนที่3เป็นต้นไปเนี่ย item จะตกมือเรื่อยๆนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดเราจิ้มอยู่เนี่ยแล้วก็ทำให้เซอร์ item ตกมือได้หรือว่าเราจะเดินตีธรรมดาเราก็ใช้ perk นี้เนี่ยตีของตกได้นั่นเองนะครับแล้วก็ perk ที่เอาไว้ถ่วงเครื่องสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนั่นก็คือ perk Ruin หรือว่าคำสาปความพินาศของเจ้า The Hag นั่นเองเวลาที่เซอร์ปั่นแล้วเซอร์ปล่อยมือเครื่องจะช็อตทันทีนั่นเองนะครับเราจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะถ้าเกิดเซอร์ไม่มาปั่นต่อก็เป็น perk ที่ผมว่าแอบใช้ยากนะเมื่อก่อนจะฮิตมากๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าแอบใช้ยากเพราะว่าถ้าเกิดเซอร์เนี่ยเจอโทเทมไฟเร็วเนี่ย perk ไม่ได้ใช้แน่นอนครับ perk นี่เป็นหมันเลยเท่ากับว่าเราไปแค่3 perk นะครับจะเป็นยังไง build นี้จะโหดกับเจ้า The Legion แค่ไหนเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมน้องๆอย่าลืมกดไลค์พี่เจด้วยนะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะมา The Legion จะตึงแค่ไหนสำหรับ build นี้ไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ Let's go ทานทรมาน โอเค ดูจากจุดเกิดโทเทมแล้วผมว่าไม่ได้เล่น <laughs> โทเทมกูไม่ได้ใช้แน่เลย เฮ้ยเก็บของอีเวนต์ก่อน สวย มาปุ๊บมีคนจะไปเก็บเลยไหมอะโทเทมเนี่ย ผมว่า อาจจะอยู่แถวๆบ้านเล็กนะครับเซอร์ ผมวิ่งมาเช็คก่อน มีครับมีแน่นอนแล้วผมพุ่งมาเลย แล้วก็ จิ้มไปก่อนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอยู่ไหน อีกคนหนึ่งเหมือนจะวิ่งไป อยู่แถวๆตรง โอ้อยู่ไกลจัดครับอยู่ไกลจัดครับผม แต่ไม่น่าจะได้จิ้มของตกนะเนี่ยดูทรงแล้วหมดก่อนครับ หมดก่อน for sure ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าวไปก่อนหนึ่ง step วิ่งขวา ขวาผ่านตลอดลอดฝั่ง นั่นแน่ item ในมือพี่ขอนะน้องโอเคไหม เจ็บสองครับเจ็บสองสยองขวัญแล้วใครมันปั่นต่อวะเนี่ยฮัลโหล มันต้องมีดิ อ้าววิ่งวิ่งวิ่งมาลายนี้สวยสวย คือถ้าเป็น LT เนี่ยผมว่าโอเคนะขอเก็บแป๊บนึงเราได้วิ่งเร็ว วิ่งเร็วเขาเห็นออร่าเราเราไม่สนเพราะเราวิ่งเร็วนะครับแล้วก็ item ในมือขอนะ เดี๋ยวกระตุก เรียบร้อย พังแบบอีเวนต์แล้วก็ซัดเลยเนี่ยเราไปเก็บของอีเวนต์มาก่อนถือว่าโอเคนะครับ item ตกไป2คนแล้วก็ เอ๊ะมีคนไปเก็บแล้ว item เมื่อกี้ตรงขวามือเรานะครับ เปิดกล่องเปิดกล่อง เขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวนะผมวิ่งลองวิ่งตามลายไปก่อน เอ๊ะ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 จะมาแค่โทเทมไฟเขาเหรอเตง เดินตีธรรมดาก็ล้มแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ skill ครับผมเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม ตรงนี้อยู่กัน2คนเลยขอตีธรรมดาของตกจะใช้เชสเทคไอ้นี่ จะใช้แบบตีแบบตัวว้าบหรอใช้แบบตีตัวว้าบหรอ โอเค แล้วผมอุ้มคนนี้เลยนะฮะ ปึ๊บมีคนวิ่งมาเปล่าไม่มาโอเค เราแขวนแบบพิเศษใส่ไข่ครับแขวนแบบกดคิว ดักหน้าครับ เขาฮิวเขามาเก็บ item นะเมื่อกี้ item ในมือขอได้ไหมครับ คุณ เราเห็นออร่าคุณเสมอ เดินธรรมดาเลยครับ ติด stun เฉยเลย ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ไปพุ่งไปเลยครับผม เฮ้ยโอ้โห จะจิ้มยัดซะหน่อยไอ้นี่มันนันกล้าเล่นไง โอเค เดี๋ยวผมขอวิ่งไปดูโทเทมก่อนนะครับไม่อยากให้โทเทมแตก ถ้าโทเทมแตกมาเราจะเล่นยากนะครับ คือตอนนี้เรามีโทเทมแบบเอาไว้ค้ำจุนเกมได้ดีมากๆแล้ว แล้วผมมา จิ้มหนึ่ง คนที่สองนี่แหละ ไอเทมมันจะตก จิ้มพังจิ้มพังผมจิ้มพังแค่นั้น ยังไงข้างหน้ามีไม้แผ่นหนึ่งแต่มันเป็นไม้อีเวนต์นะเด้ ไม่ใช่ไม้อีเวนต์ ฮึบอุ้ยเกือบโดนนะ พับดิพับเธอก็กลับมาพับเราดิ เรียบร้อยครับผม เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยล้มขอบ map ตึงๆงานมาแต่บางลำพู สวยแล้วก็แขวนตรงนี้เลยครับ ตอนนี้เขาน่าจะไปเก็บ item เคลียร์แล้วมั้งผมคิดว่านะ ตรงนู้น item ยังอยู่ตรงนั้น item ยังอยู่ ผมเห็นละเมื่อกี้ เขาผมคิดว่าเซเบิลน่าจะไปพังโทเทมผมใช่ปะ โอเค เห็นตำแหน่งนะเห็นตำแหน่งแทบจะหมดทุกคนแล้วนะ อยู่นี้สองเอ้า ผมต้องไล่คนเจ็บสิครับ ถูกต้องครับ ไล่ก็ต้องไล่คนเจ็บเป็นเรื่องปกติ เฮ้ย หลอกไฟคมๆ หลอกไฟคมๆ อุ้มเลยครับ อุ้มเลยแล้วก็เดี๋ยวเราแขวนแบบกด Q นะฮะแขวนแบบอีเวนต์ เป็นต้นนี้ที่แขวนแบบไวๆเพราะว่าผมจะรีบไป survey totem ก่อนนะ มันก็ขยันปั่นเกินเพื่อน item ตกฝั่งนู้น2อันเลยครับ ทำไมดูตัวมันวิ่งช้าๆมาเลยพวกเซอร์พวกนี้มันแบบมันกะจังหวะวิ่งไวเป็น พุ่งเลย เผื่อได้จิ้มฟรีนะฮะ หนึ่ง เอ๊ะ ไม่มีคนมาให้จิ้มเพิ่มเลยเหรอ มาละมาละตรงนู้นครับกำลังไป เราน่าจะได้จิ้มชัวร์นะครับอย่างนี้ อุ้ยกดจิ้มไม่ทันปะโถเว้ย โอเคขอ item ในมือลีออนก่อนละกัน ไปไหนลีออน ไปไหนลีออน ไปไหนลีออนไปไหนลีออนลีออน เนี่ยเวลา killer มันพังไม้แบบใช้อีเวนต์พังเนี่ยผมว่ามันเล่นสะดวกมากๆเลยนะในความคิดของผมอะ คือมันเล่นง่ายมากเลย แล้วโทเทมไฟเราอยู่ยาวมากครับกลายเป็นว่าเราถ่วงเกมได้นานสุดๆนะ ถ้าเกิดโทเทมไฟมันอยู่นานมันก็แบบมันก็ได้ถ่วงนานอะ วิ่งเข้าไม้ตรงนี้หลอกไฟคมๆ ฮั่นแน่แล้วโทเทมผมไปแล้ว พูดได้แป๊บเดียว จิ้ม จิ้มไปก่อนหนึ่งที มีคนกำลังไปครับอ่านออร่าตึงๆครับผม อ่านออร่าตึงๆ โอเคเขาเจ็บอยู่เราไม่จำเป็นต้องไปจิ้มเพิ่มนะเขาเจ็บอยู่แล้ว เนี่ยเราเห็นตำแหน่งหมดเลยครับคือถ้าเซอร์จะวิ่งมาลายไหนเนี่ย คือผมมั่นใจว่าโดนผมหมดอะทุกลาย ตรงนี้มีคนหนึ่ง โอเคพังเลยครับ เนี่ยผมกำลังดูดิ มันจะช่วยเพื่อนยังไงอะคือวิ่งมาจากลายไหนเราเห็นหมดอะ อ้าวยังไงอะเพื่อนเฮ้ยไม่ได้เฝ้านะไม่ได้เฝ้านะโซนเครื่องโซนคนนะครับผม ตรงนี้มีคนหนึ่งครับ เอ้าไล่เลยแล้วกัน เพราะว่าคนนั้นน่าจะไปหวั่นละ พับอ่ะแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ <laughs> แล้วยังไงต่อ เล่นไม่ได้อะดิเพื่อนมี perk light เปล่าถ้าไม่มี perk light ก็เรียบร้อยครับผม ไม่มี perk light ก็ เรียบร้อยครับผม โคตรตึง ตายไปหนึ่งลีออน คนเล่นลีออนก็มีหัวใจแต่ตอนนี้ หัวใจหยุดเต้นไปแล้วหนึ่ง แขวนนะครับผม อ้าวตายสองเลยสยองขวัญทีนี้ เหลือสองเครื่องกับอีกสองคนไม่แย่นะครับ ไม่แย่นะ เซอร์อะแย่เพราะว่าตอนนี้เจ็บกันอยู่ด้วยครับยังไม่มีการฮิวอะไรกันเกิดขึ้นทั้งนั้น ตรงนี้มีอ่ะตรงนี้มีครับเซเบิลเมื่อกี้ออกซ้ายไปละ เดี๋ยวเราลองจิ้มดูเพื่อให้ติดแผลหรือก่อนได้ครับ เราลองจิ้มเพื่อให้ติดแผลหรือก่อนได้ครับเพื่อว่าดูว่ามีคนอยู่ข้างๆแถวนี้หรือเปล่าถ้าไม่มีก็ปล่อยแห่เลยครับ ทีนี้เราปล่อยไปก่อนไปดูเครื่องตรงบ้านเล็กก่อนอาจจะมีคนมาปั่น มีไหม
สวัสดีครับ
แล้วเจอครับผมแล้วตรงนี้ไม่มีไม้ด้วยไงประเด็น ไม่มีไม้ด้วย เสก มอบเลย <laughs> มอบเลยเจอครับเห็นไหมมีคนอยู่ตรงนู้นบ้านใหญ่ครับ เราเห็นตำแหน่งอ่ะโอ้โหดู perk คือ perk ไออ่าน aura item นี่ใส่กับ perk อะไรมันก็อร่อยนะมันเข้ากันดีเข้ากันดีครับ ไปขอบ map ไปเนียนหรือเปล่า ไปเนียนขอบ map หรือเปล่าแล้วล้มไม้แล้วยังไงต่ออ่ะเนี่ยน้องๆลองคิดดูนะ ผมจะใช้อีเวนต์พังไม้แล้วบีบให้เขาอยู่ตรงนั้น เนี่ยอ่ะผมบีบอย่างเงี้ย เขาจะไปยังไงต่อดูดิ คือมันบีบพื้นที่แบบโหดจัดๆเลยอะ บึ๊บเรียบร้อยครับผม The Legion มันก็ตึง skin Slipknot Slipknot มันก็ตึง โอเคเราก็ลากไปเลยครับ ลากไปแขวนตรงคอกวัวนี่เลยแล้วก็ไปหา ไอ้คนที่เราตีล้มเมื่อกี้อยู่ตรงถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ตรงขวาล่างนะข้างๆบ้านฟ้า คนนี้เฟส2แล้วก็ไปหาน้องเนียเลย น้องเนียคาซัน นี่ครับ เมสทึบ แล้วเราก็กด Q เพื่อแขวนแบบพิเศษได้เลยครับแขวนแบบอีเวนต์ เอ้ยแล้วคนนี้ยังไม่เคยโดนแขวนเลยเอาดีๆ กระทืบครับทืบเครื่องชิวๆอาจจะมีดิ้นฮุกนะฮะโอเคอย่างนี้ไม่มีแล้วดิ้นฮุก แต่จะโชคดีหรือเปล่า 4% อัตรา 4% มีอยู่จริงไหมเรียบร้อย 4% ไม่มีอยู่จริง เรียบร้อยครับ มันก็ตึง แล้ว perk นี้แบบกระโดดข้ามหน้าต่างไวด้วยนะไอ้ perk ที่เราเอามา ของเวกหน้าเนี่ยผมว่าได้เรื่องอยู่นะ แล้วก็ ยัดเลยสวยครับผม โคตรตึงโคตรอันตรายสำหรับ The Legion มาดูแต้มกันดีกว่าครับแต้มโอ้โหทำไมเป็นแสนเลยอะ190,000ครับผมถ้ารวมๆในแมตช์เนี้ยได้เท่าไหร่ รวมๆในแมตช์ได้ 250,000นะแต้มนี่แบบช่วงเวลาแห่งการปั๊มแต้มจริงๆนะใครที่แบบเล่น Dead by อยู่ตอนนี้กิจกรรมครบรอบ8ปีนะอย่าลืมมาปั๊มเค้กเอาไว้เยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะมีป้ายปาร์ตี้เลือดสาดหรือว่าเค้กเนี่ยใช้ยันนุ่นยันปีหน้าใช้ยาวๆเลยครับผมจบเกมมาก็ GG นิดนึงนะครับเพื่อเป็นมารยาทนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ The Legion build นี้ผมว่าตึงอยู่นะมันก็ไม่ธรรมดาอยู่นะบิวนี้ได้มันได้เรื่องอยู่ชอบหรือเปล่าครับน้องๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ